อ๋อบอก
เอามาขายบ่อัน โอ้เอามายั่ว
อันนี้นะคะก็ได้ทั้งทุเรียนนะคะ ได้ทั้งผักนะคะเนี่ยค่ะ ได้ทั้งทุเรียนสองลูกได้ทั้งผักด้วยนะคะ
เดี๋ยวนะคะ เราไปดูนะคะ เขาเอาอะไรมาขายนะคะ น่าจะเป็นเห็ด เดี๋ยวไปดูนะคะ ไหนดูดิ อันนี้เห็ดอะไรคะ
โอ้ยเห็ดละโงกจ้ะ
โอ้นี่นะคะ เห็ดละโงกดูสิเห็ดละโงก โอ้โหไปเก็บ
เขาบอกว่าอยู่ที่นาเขาเนี่ยเราก็ไปทำคลิป
เหรอ
ใช่ค่ะ
ทำไลฟ์สดที่นู่นสิ
เหรอมันอยู่ที่นาเลยนะ
ไม่มีสัญญาณ
โอ
อ๋อถ้าไม่มีสัญญาณก็ได้คลิป
้ รอได้คลิป
ใช่ค่ะได้คลิปค่ะ
มีออกเยอะเหรอคะ
เออน่าไปนะ
ได้สิมาค่ะมัน
ออกเยอะเหรอหนู
ค่ะ
ออกเยอะเหรอคะ
โอ้ไม่ค่ะเพิ่งออกค่ะไม่ออกเยอะค่ะ
อ๋อ อุ้ยหัก
เออไม่เป็นไรค่ะหนูจะเอาไปแกง
นี่นะคะเห็ดละโงกนะคะ
แมงแคง
แสดงว่า
หนูจะเอาไปตำ
เห็ดออกแล้วนะคะ นี่ค่ะ
เอาไปตำแจ่ว
เพราะช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าเห็ดแล้วนะคะพอฝนตกลงมานะคะ ฝนตกลงมา เห็ดก็เริ่มออกนะคะ อันนี้เห็ดละโงก
ถาม ยูทูบเบอร์นะคะ เดี๋ยวถามอดิศรก็ได้ค่ะว่ามาดิพีทเขามีเรื่องราวอะไรชี้แจงนะคะค่ะนะคะ พี่มอมแมวว่าเพิ่งกลับมาจาก
พี่เฟือง
จ้า
สวนไปขนตู้เย็นบ้านพี่พอลลี่มาครับ
นี่ไงมีดนี่อ้าวใครทำเป็นก็
นะคะ ขอบคุณมากค่ะพี่วารีนนะคะ
เดี๋ยวยกตู้เย็นก่อน เดี๋ยวยกตู้เย็นเดี๋ยวพี่อันนั้นให้
จ้าปรับโปรโมชั่นใหม่โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปยกตู้เย็นก่อนนะคะไป FC เราไปยกตู้เย็นลงก่อน
กินหลายลูก กินลูกนี้ก็จะ
ไป FC
พอแล้ว
คนไทยจิตอาสา คนงาม คนไทยจิตใจงาม
เดี๋ยวนั่งให้
เราต้องช่วยกันก่อน
อันนี้ดิบอ่ะ
อันนี้ก็ดี
ยูทูบเบอร์บ้านลุง ช่วยได้
แข็งมากเนี่ยนะ
ช่วยทุกอย่าง
นี่ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ ยกตู้เย็นก่อน เดี๋ยว นี่นะคะ เราก็จะยกตู้เย็นกันแล้วนะคะ
มันกินดิบไปแล้วทุเรียนกินเละเพียนหัวเลยเหรอ
คุณพอลลี่เดี๋ยวพี่ปอให้
ลุยสองคนเราเลย
หนึ่งสองสาม
ตรงน้ำตะรุตรา
ตรงไหนตรงไหนนายทางไหนนี่ มานี่ก่อน
ระวังโดนหลังคา
เดี๋ยวใกล้ถึงแล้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 ววางวางวาง
ปล่อย
จะมาเป็นยูทูบเบอร์เดี๋ยวนี้มันแบกของ
ไม่
เอากล้องพี่เข้ามาด้วย
โอเคโอเค
มาใครจะถ่ายทำคลิปเร็ว
เร็วเดี๋ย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 ว
ถ่ายไปรู้เฮ้ย
นี่
เพื่อนล่ะ
ตอนนี้เรามาดูนะคะ คุณเฟื่องเขาจะแกะทุเรียนนะคะ ตู้เย็นเราตั้งแล้วนะคะ
เอายางออกมานี่เนาะ
ตู้เย็นนะคะก็มาตั้งแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาดู คุณเฟื่องแกะทุเรียนค่ะ
มีลูกเล็กๆไหม เราต้อง
เขาจะแกะรอดไหม
ฮะพี่ที
ครับ
มีลูกเล็กๆไหม
มันจะไปเปลี่ยนที่ไหนล่ะ
ทุเรียนอะเหรอ
ยางมันสึกแล้วเนาะ
ไม่มี
มีแต่ลูกเท่านี้เหรอ
มันมีที่เปลี่ยนเหรอ
มันไม่ได้ใช้งานนานแล้วนะ
หนูกินทุเรียนแข็ง
มันมีที่เปลี่ยนบ่ยางมัน
เออนี่
นี่
หรือว่าถอดแล้วก็ไปซื้อร้านตู้เย็นเหรอ
เขากินทุเรียนแข็งลูกนั้นนะแข็งกว่าดีดมาแล้วพนัน บอกอยู่ว่าลูกออลลี่มันสุก
นี่เนาะเอาเป็นตัวอย่างให้เขาเบิ้งเนาะ
อันนี้สุก เขากินสุกกัน
หรือว่าลองไปขัดดูก่อนไหม
เออขัดดูก่อนนะ
เอาอันนี้ถูๆให้มันสะอาดๆหน่อย
เรามาดูพี่เฟื่องนะคะบอกทุเรียนค่ะ
แต่ว่านี่มันแข็ง
นี่ค่ะ ทุเรียนนะคะ พี่พอลลี่ซื้อทุเรียนมา อ่ะพี่ต่ายสวัสดีค่ะ จ้ะสวัสดีค่ะน้องแอนเป็นไงบ้างฝนตกแรงไหมแรงค่ะเมื่อคืนนะคะ เดี๋ยวเรารอตอนช่วงเย็นอีกนะคะ
โอ้เจ้ามีเจ้าพกอาวุธแบบนั้นตลอดบ่ยายเฟือง
อืม
ยามใครเจ้าเข้าห้องน้ำใครอยู่ใกล้เจ้าบ่ได้เจ้าสู้เขา
เฟื่องบุญชูสู้สู้เฟื่องบุญชูสู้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 
อันนี้แหละจะหมดแรงก็เพราะสู้ๆ
คุณทีพักที่ไหนเหรอคุณทีพักที่ไหนล่ะครับมี FC ถาม
บ้านพี่แดงครับรีสอร์ทนี่แหละ
อ๋อบ้านพี่แดงนะคะ
อันละเอ้ยบริยากเลยเห็นบ่
ค่ะใช่ค่ะกดให้น้องแอนแล้วนะคะขอบคุณมากค่ะพี่กรองแก้วนะคะ
นี่เลย เฮ้ยแบบนี้ก็ได้ได้ดิเลย
ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าพี่กรองแก้วนะคะ กดให้แล้วเด้อแอดพี่ชิวชิวขอบคุณมากค่ะพี่วรรณาขอบคุณค่ะ
ลงไปตวง
ขอบคุณนะคะพี่ชิวชิวนะคะเรามาลุ้นกันนะคะว่าพี่หญิงหวัดดีจ้าพี่หญิงนะคะ สวัสดีครับพี่แอนอยู่ที่ไหนคะก็นี่มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ
สายไฟยังละเรื่องนะ
ไปสวนพี่พอลลี่มาแล้วกลับมาแล้วนะคะใครอยากดูว่า
ไม่ต่อเอา ฮะ ลองพอลองนานแล้ว
คลิปนะคะเดี๋ยวน้องแอนจะลงคลิปนะคะ
ใช้ได้อยู่
น้องแอนจะลงคลิปนะคะที่ไปสวนมานะคะเดี๋ยวให้
ต้องล้างทำไม
FC ดูนะ FC อย่าลืมไปดูคลิปนะคะ เดี๋ยวจะลงคลิปตอนนี้เลยนะคะ
สายไฟนะทำแล้วเรียบร้อยแล้วบ่นั่น
เรียบร้อย
ใส่ได้มันบ่
เสียบปลั๊กดูแล้วก่อนเอามา มันตอนนี้นะมันไม่ได้เสียมันหลายเครื่อง มันละเปลืองไฟโปกมันใช้เครื่องเดียว
ต้องไปส่งลูกเดียวก่อนใช่ไหมนี่หมดแล้วค่อยสอบ
อืม ออกลูกเดียวก่อน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ของมือมันนิ่ม
มันไม่นิ่ม
แอนพี่จะสั่งมะขาม2 โลจ้ะ
อะไรนี่
สั่งมะขามเหรอคะ พี่โพลี่เขาจะสั่งมะขาม
ค่ะ
มะขามยังมีอีกเหรอ มะขามยังมีเหรอ
นี่ไง
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะว่าเลยว่ามาเลยค่ะ
เอาเบอร์พี่โพลี่ใช่ไหมคะ พี่โพลี่ให้เบอร์ค่ะพี่โพลี่
062
เบอร์พี่โพลี่นะคะ062
118
118
6599
6599
ค่ะ add ไลน์มาเบอร์นี้เลยค่ะ
add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ถ่ายท่องเที่ยวแบบนี้ชอบค่ะน้องแอนใช่ค่ะมันเป็นธรรมชาติ
อืม ชอบ
นะคะเดี๋ยวน้องแอนลงคลิปให้นะคะ
มนป่ามน น้ำโอ้ยน้ำเกี่ยวโคโบ
แล้วมีต้นหวายด้วยนะคะ ต้นหวายมีหนามด้วยนะคะ อย่าลืมไปชมในคลิปนะคะ
ทริปหน้าเดี๋ยวพาไปสวนปาล์มแล้วก็มันมีสวนโกโก้ข้างๆ
โอ้โหคลิปหน้าไปสวน
แต่มันเป็นสวนคนอื่นนะสวนคนอื่นนะแต่เราเดี๋ยวเราจะมา
จ้ะ
ไม่กินทุเรียนหาเมย์เหรอ
ขออนุญาตเขา
อ๋อคราวหน้าพี่ปะพลีบอกว่าจะพาไป
สวนโกโก้ กับสวนปาล์มสวนมะขามหวานแต่มะขามหวาน
สวนปาล์มสวนมะขามหวาน
มันได้นี่หมดแล้ว
นะคะ โอ้โหนะคะ รอชมนะ รอชมนะ ที่นี่มีคอนเทนต์มากมายให้เราทำอยู่ที่ว่าเราจะเลือกทำตรงมุมไหน คุณพอลลี่ใจดีนะคะ ใช่ค่ะ ทุกคนนะคะ
ไม่มีแรงแงะ
คุณพอลลี่ก็เป็นคนที่จิตใจดีนะ
ให้คนเจ็บแงะให้นะ
ยังไงวะ
ถึงไหม
ได้ไหม
ใช่ค่ะ โทรได้นะคะ เบอร์พี่พอลลี่สามมะขาม
ใช้มีดเล็กมีดนี้มันใหญ่ไป ถ้าคมไป
มันมีมีดเล็กเราอ่ะ
0621186599 นะคะ ติดต่อได้เบอร์นี้นะคะ
หายไปไหนหมดไม่รู้หายหมดแล้ว
เดี๋ยวน้องแอนกำลังจะโหลดคลิปให้ FC ดูนะคะไปชมสวนนะคะ
นี่ นี่ไงนั่นคือ ทำให้แล้ว แต่มันนั่นนะ
หาก็ไม่รู้ที่ว่าไหนมีดอ่ะ
แพงก็แพงเนอะกินก็ลำบาก
กำลังโหลดคลิปให้อยู่นะคะกำลังโหลดคลิปให้อยู่นะ
แพงมากเลยนะ ลูกละ 400-500
ตัวนี้พี่เฟื่องบุญชูไม่ไหวแล้วนะในการปอกทุเรียน นะคะ ตอนนี้พิธีกำลังลงมือ พิธีสู้สู้พิธีสู้สู้พิธีสู้สู้
งัดไส้ในบอก มีดยาวไม่ได้มาอยู่ในห้อง
<laughs>
โดน
ไม่โดน
โดนไหม ไม่โดนเนาะโดนไหม ไม่โดน แล้วก็เอานี่ออก ที่เครื่องขาวๆเราไม่ได้
ขอบคุณนะคะ FC อย่าลืมไปชมดูคลิปให้กับน้องแอนชาแนลด้วยนะคะ ให้กำลังใจกันด้วยเด้อ FC เนาะ
ไลฟ์สดเหรอ ทำไมมีสัญญาณ
นะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเด้อจ้ะ
มาค่ะพี่กกหูมาค่ะ มาจอยกันจอยกัน
พี่เฟื่องถอยไปแล้วนะคะพี่เฟื่องถอยไปแล้วในการปอกทุเรียนไม่ผ่านค่ะนะคะขายทุเรียนไม่ได้ค่ะแบบนี้นะ
ให้คุณทีบอกอีกที มีดไม่คม
พี่เฟื่องบอกมีดไม่คมนะคะ ก็ไม่ไหวนะคะ
อ่ะอันนี้อ่ะ
มะขามโลเท่าไหร่คะโลละ 100 บาทค่าจัดส่ง50
ทำไมอะไรน่ะ
บาทค่ะ นี่ค่ะมะขามนะคะ
เอาได้ไหม
นี่ค่ะมะขามนะคะ มะขามนะคะ โทรได้นะคะ ที่เบอร์พี่โพลี่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูมะขามนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะมะขามมะขามนี่ค่ะมะขามโลละ 100 บาทค่าจัดส่ง 50 บาท
โอ้ยป้า สวัสดีค่ะไม่ได้ไปทักทาย
โทรได้ที่เบอร์พี่พอลลี่นะคะ 0621186599 โทรได้เลยค่ะ โทรสั่งมะขามพี่พอลลี่ได้เลยนะคะ 0621186599 ตามที่พี่มอมแมมบอกในเบอร์เลยนะคะ ฝากช่องคุณนันชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ คุณทีสู้ๆคุณทีสู้ๆคุณทีสู้นะคะ นะคะพี่ FOR พักเช้ามากดให้แล้วจากสาวแอนขอบคุณมาก คุณทีทานก๋วยเตี๋ยวจากหนูนายังคะ คุณทีทานก๋วยเตี๋ยวจากหนูนายังคะ พอดีคุณทีเพิ่งไปมากับพวกเรานะคะ
ก็ได้
นี่ค่ะ คุณทีก็กำลังจะปอกทุเรียนนะคะ ให้พวกเรารับประทานกันนะคะตอนนี้
ไปอยู่เฮือนเจ้านะ มีไวไฟเฮ้ยเฮือนเจ้าเฮ้ย
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้เปิด
ต้องตัดหัวตัดท้ายก่อนแล้วค่อยแยกตามรอยทุเรียนอ้าวนะคะ
จะได้กินปะเนาะ
พี่บ่าวสุรินทร์ทุบเลยยายแอน
ฮะ
เอาทุเรียนไปทุบบอกโอ้โหยายมาดูแอนแล้วขอบคุณมากค่ะ
มันจะได้ไหมมีดอ่ะ
คุณยายมนทามนเทียนนะคะคุณยายมนทา คุณยายมนเทียน
ส่วนมากก็ปอกแต่อย่างนี้แหละ
วันนี้จะได้กินทุเรียนไหมนั่นแหละพี่หน่อยสวัสดีค่ะ
ฮะ
ส่วนมากปอกอย่างนี้แหละแต่
นะคะโลละเท่าไหร่คะ
มีดมันเล็กพี่เอามีดเล็กมา
โลละ
มีดยาวที่ปอกอยู่ในบ้านนะ
100 บาท
อันนี้
กิโลละ100 บาทค่าจัดส่ง50 บาทมะขามนะคะกิโลละ100 บาทค่าจัดส่ง50 บาทค่ะค่าจัดส่ง50 บาทแล้วก็1กิโลเนี่ยค่ะ1กิโล2ขีดมะขามหวานสวนเกิดขึ้นจากธรรมชาตินะคะอาจจะว่าไม่ได้สวยเหมือนแบบที่กระปุกตามพันนะคะเราเมื่อกี้เราไปเยี่ยมชมสวนมามันเป็นแบบ
เคยซื้อเลยให้เขาปอกให้
เสียหลัก
ธรรมชาตินะคะมันไม่ใช่แบบโอ้จะต้องต้นใหญ่นะคะมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ
ใช่เหรอไม่ได้มาตัดทางนู้น
ไม่จะดูสีมันว่าเนื้อมันอยู่ตรงไหน
คือมันเป็นธรรมชาตินะคะ
คือว่าให้เขาปอกให้ป่ะค่ะ
มันเป็นมะขามแบบเป็นสวนธรรมชาตินะคะ
เขาคนขายเขาก็ไม่บอก
เขาไม่ปอก
ติดต่อได้ที่เบอร์ที่พี่มอมแมมวางไว้ให้เลยนะคะ
ขายทุเรียนอะไรไม่ปอกทุเรียน
เขาก็มาขายแบบเขาติดราคา
แล้วก็อย่าลืมฝากช่องเฟิร์นชาแนลด้วยนะคะ FC ทุกคนด้วยนะคะเฟิร์นชาแนลนะคะ
ไว้แล้วก็ไปเลือกเอาเลย
มันจะได้รู้ไงว่าภูมันอยู่ตรงไหน
1689จ้ะ ช่องเฟิร์นชาแนล1689 ค่ะ
ก็ภูมันก็ตรงนูนๆนี่แหละ
พี่มอมแมมส่งไอ้นั้นมาให้ปักหมุดหน่อย
นี่ไงอันนี้ได้ละอันนี้
นะคะ เดี๋ยวน้องแอนขออนุญาต แป๊บหนึ่งนะคะ
โอ้ อาจจะไม่ให้กิน
สวัสดีค่ะ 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 พี่รุ่งฟ้านะคะเราไปดูว่าเราไปลุ้นว่าเราจะได้กินทุเรียนไหม
อีแดงก็ไม่ค่อยมีด้วย
เอาภูหนึ่งออกอ่ะที่เหลือจบ
วันนี้ ใช่ อ่ะนี่ค่ะ เราก็ยังปอกไม่ได้นะคะ เราก็ยังปอกทุเรียนไม่ได้เลย ระหว่างสองคน ระหว่างพี่ทีกับพี่เฟื่องนะคะ นี่ค่ะ เราดูนะคะ เขาจะได้กินกันไหมเราจะได้กินกันไหมวันนี้นะคะ เราก็นั่งดูนะคะ
เอาออกเอาฟังทุเรียนต้องใจเย็น
เรารอลุ้นพวกเขาอยู่นะคะ ว่าเขาจะได้กินไหมมะขามโลละ100ค่าส่งถ้าซื้อหลายโลลดค่าส่งเปล่าคะ พี่โพลี่คะมะขามโลละ100ค่าส่งถ้าซื้อหลายโลลดไหมคะ
ถ้า
อ๋อ
ซื้อ นี่นายค่าส่งน่ะ3 โลน่ะ70 บาทใช่ไหม
เอาสัก
3-4 โล
ประมาณนั้นแหละ ถ้ากิโลก็100กว่าๆนี่แหละ เอา100ไปเลย
มันจะ4-5 โลอ่ะ100ค่าส่งอ่ะ
4-5 โล 4-5 โลค่าส่ง101ค่ะ ต้องซื้อประมาณ 4-5 โลนะคะ พี่มนเทียนนะคะ พี่มนเทียนข่าวน้อยนะแอนจะสู้ๆค่ะจ้าสู้ค่ะ ตอนนี้เรามาเชียร์คุณทีและคุณพี่เฟื่องนะคะ
นี่ไงพลังช้างสารมาแล้ว
ในการ
พลังช้างสารมาแหวก
ปอกทุเรียนค่ะ
ให้คุณตั้มมาแงะตรงนี้เนี่ย
ยอด
ตอนนี้ก็ไม่ได้กินนะคะ วันนี้ก็จะไม่ได้กินนะ
เราก็รอกันอยู่นะคะ
ให้คุณตั้มแงะ
พี่เพนนีกดให้ตลอดจ้าน้องแอนขอบคุณมากเลยค่ะนะคะตอนนี้พี่เฟื่องก็ถอยออกมาแล้วนะคะ ก็ต่อไปก็คุณทีต่อค่ะ คุณแอนดูข่าวยัง มันว่าลงอ๋อพี่ตวัชชัยอ๋อไม่น้องแอนไม่ค่อยสนใจเรื่องราวพวกนี้ค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ
นะคะขอบคุณมากเลยค่ะนะคะเพราะสมองแอนไม่ค่อยอยู่วุ่นวายกับเรื่องพวก
ให้คุณตั้มงัดให้ให้คุณตั้มแงะให้อ่ะ
ข่าวเครื่องไร้สาระนะคะจ้ะขอบคุณนะคะพี่ธวัชชัย
เนี่ยตั้มเอากระสุนมาออกมา
ตอนนี้เรามารอลุ้นว่าคุณทีจะปอกทุเรียน